สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงไหนที่ฝนตกหนัก ก็ คงจะไม่เป็นไรนะครับ แต่ที่สวนเราฝนตกลินๆนะไปปล่อยฝนตกน้อยนะครับตกไม่แรง ตอนนี้ก็ เลย ฝนตกลินแล้วก็มีลม มีลมด้วย ทำให้ตอนนี้เพลี้ยไฟลงที่สวนอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆลำบากหน่อยนะครับ ปีนี้นะครับ เพราะว่า เป็นปีที่แล้งนะครับ แล้งมาเร็วด้วยนะครับ ฝนน้อยด้วยที่สวนนะครับ ที่บางเขตอาจจะฝนดีก็ อาจจะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าตรงไหนที่ฝนลินแล้วก็มีลมนะครับ ตอนนี้เพลี้ยลงนะครับ ตอนนี้เพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยไฟลงนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมนะครับ เพราะว่าทางสวนเราก็5 วันนี้เองนะครับ จะได้พ่นอีกแล้วนะครับ5 วันเองนะครับ ทำยังไงมาตรวจเห็นเต็มเลยนะครับเพิ่งลงเมื่อวานคิดว่านะครับ วันนี้มาตรวจเจอนะครับ มากกว่างวดที่แล้วอีกเนาะ อันนี้เราจะใส่อะไรบ้างเนาะวันเนี้ย
อันนี้นะเนี่ยใส่สารจับใบ
ใส่สารจับใบกับอะไรเราจะบวกอะไรนะ
ตัวเนี้ย โพรพิโนฟอร์ดกับ
โพรพิโนฟอร์ด
โอเมโทเอตนะ
โอ
โอเมโทเอต
โอเมโทเอตนะครับ บวก2อย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่จัดการก็ใบเราก็ ไม่เหลือนะครับ ใบที่สวนก็ไม่ค่อยสวยด้วยปีนี้นะครับ ไหนจะนอกยาแล้วก็มาเจอเพลี้ยจักจั่นฝอยแล้วก็ลายแดงเนาะ ลำบากนะครับเพื่อนๆตอนนี้ เราก็เลย5 วันเองนะครับ เราตั้งแต่วันที่3ใช่ไหม
ที่3
วันที่3นี่วันที่8เองนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องมาจัดการใหม่นะครับ ชาวสวนก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ปีไหน อากาศเปลี่ยนแปลงหรือแล้งนะครับ ก็จะ มีปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟลายแดงนะครับ ปีนี้ทั้งปีนะครับ เตรียมความพร้อมให้ดีก็แล้วกันนะครับ ไม่ว่าแต่ทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อหยูกซื้อยานะครับ แล้วก็แรงงานนะครับ ก็ ฉีดให้เปียกทั่วต้นเลยนะครับ จะเปลืองหน่อยแต่ก็กันหน่อย แมลงและหนอนเจาะลำต้นนะครับฉีดให้ทั่วต้น แต่วันนี้เราจะฉีดแค่ ไม่มากนะครับเพราะเวลามันจะค่ำแล้วนะครับ แล้วก็ฉีดไม่ค่อยเปียกเท่าไหร่นะครับ แต่ความจริงแล้วฉีดให้เปียกทั้งต้นทั้งกิ่งนะครับ ก็กันมอดเจาะต้นเจาะกิ่งด้วย แล้วก็ยอดใหม่ที่แตกออกมานะครับ ป้องกันเพลี้ย อันนี้เพลี้ยไฟลงเด้อพี่น้อง
เพลี้ยไฟลงนะคะ
เพลี้ยไฟลง
มาลุยงานกันต่อเลยจ้าพี่น้องจ้า
อันนี้ก็มืดแล้วนะครับ
มืดแล้วนะคะ มืดแล้ว เราก็จะพ่นตอนเย็นนะคะ ช่วงเย็น น้องเพลี้ย ไฟเขาก็มาเยี่ยมเยือนนะคะ
5 วันเองเนาะ
รอไม่ได้นะคะ ถ้าน้องมาเยือนนี่ต้อง มาลุยงานกันต่อเลยนะคะ
แค่ 5 วันเองฉีดตั้งแต่วันที่3นะครับ
จัดต่อ เมื่อวันที่3นี่เองนะคะ
อันนี้วันที่8ก็ได้5วันพอดีนะครับ
นี่วันที่ 8 5 วันพอดี
จะไปรอ15 วันก็ไม่ได้
มันรอไม่ได้เด้อจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ถ้ารอไปเดี๋ยวใบบะมี่หายเนาะค่ะเนาะ
รอไม่ได้เด้อพี่น้อง
จ้าถ้าน้องเพลี้ยไฟมาน้องเพลี้ยจักรจันทร์มาก็ลุยงานกันยาวๆไปเลยนะคะ ก็ฉีดให้ทั่วๆใบเลยนะคะทั่วๆเลย
ใครบอกว่าใจเย็นๆ จะรอใจเย็น ใช้เวลานานมันไม่ได้นะครับเพราะว่า ทุเรียนเขาก็จะมีโรคอย่างนี้แหละครับ เราก็ต้องทำงานตลอดนะครับจัดการตลอด
ค่ะเราทำงานกัน
ยิ่งยืดเวลาจาก5 7 8 ปี โอ้ยไม่ไหวนะครับพี่น้อง มันไม่ใช่มีปีไหนที่เพี้ยหรือแมลงไม่รบกวนเด้อ
มันมาตลอดเวลาค่ะ
มันรบกวนทุกปีนะครับ
มันมาตลอดแล้วก็มาทุกช่วงทุกขณะนะคะก็ต้องมัน
โดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยเนาะ
แม่แล้ว
หน้าแล้งเนี่ยโอ้ยเพี้ยไฟแดงจะมาเยือนเด้อพี่น้อง
ค่ะ
หน้าฝนไม่เท่าไหร่นะหน้าฝนน่ะ
หน้าฝนไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะเพราะฝนมันชั่วมันช้าล้างเพลี้ยไปนะคะก็จะมีแต่พวกแมลงปีกแข็งบ้าง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่ถ้าหน้าแล้งนะคะเพลี้ยไฟไรแดงน่าจะรบกันทั้ง ปีแน่เลย
วันนี้เราต้องเตรียมความพร้อมเลย
เตรียมความพร้อมนะคะ
ทำไงได้นะครับเราได้ลงทุนไปแล้วเราก็ต้องสู้นะครับ
สู้ๆค่ะ ชีวิตชาวสวนนะคะก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่วาดไว้นะคะทุกคนค่ะได้ลงมือทำก็ต้อง
<laughs> เอ้ยไม่ได้สวยหรูดอกเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ไม่ได้สวยหรูนะคะทุกคนค่ะ ก็กว่าจะได้ก็กว่าจะ เห็นเป็นต้นทุเรียนก็ทุลักทุเลแหละค่ะทุกคนค่ะเนาะ ทุลักทุเลนะคะ กว่าจะได้ผลผลิตมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับประทานนะคะ ก็เนี่ยให้เห็นกันจริงๆนะคะว่าชีวิตการทำงานของชาวสวนนะคะ ไม่ง่ายนะคะ แต่ก็ไม่ยากถ้าเข้าใจนะคะ นี่เราก็ต้องรีบนะคะจะปล่อยไว้ไม่ได้นานนะคะตอนแรกก็ว่าจะ ประมาณสัก10 วัน 15 วันได้นะคะแต่น้องเข้ามาเยือนก่อนนะคะน้องเพลี้ยไฟมาเยี่ยมบ้านมาเยี่ยมสวนนะคะเราก็ต้องมาต้อนรับกันแบบนี้เลยค่ะ ต้องมาต้อนรับกันอย่างดีเลยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วนะคะเขาจะ พังนะคะ พังบ้านเรานะคะ ก็ต้องรีบมาต้อนรับขับสู้กันแบบนี้เลยล่ะค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ก็ช่วงเย็นแล้วนะคะ เราจะพ่นช่วงเย็นนะคะ ช่วง ป้องกันเพลี้ยแมลงช่วงนี้จะพ่นช่วงเย็น
ถ้าต้นเล็กก็ไม่เปลืองเนาะ
ฮะ
ถ้าต้นเล็กก็ไม่เปลืองนะครับถ้าต้นใหญ่เปลืองมากเลย
ใช่ต้นเล็กก็ไม่เปลืองแต่ต้นใหญ่จะเปลืองหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ ต้นเล็กก็จะไม่ค่อยเปลืองหรอกนะคะ แต่ต้นใหญ่นี่เปลืองหน่อย
ถ้าเจอต้นใหญ่นี่เปลืองมากเลย พี่น้องก็เห็นว่าต้นเล็กก็ไม่เปลือง
นี่ก็ต้อง ใช่แล้วค่ะ
แต่พอเจอต้นใหญ่นะครับ คนละเรื่องเลยเด้อ เปลืองมากเลยล่ะ
เนี่ยเราก็ต้องมาต้อนรับน้องเพลี้ยไฟนะคะ วันนี้น้องเพลี้ยไฟมาเยือนบ้านนะคะ ก็ต้องมาต้อนรับขับสู้กันแบบนี้แล้วค่ะ ก็ลุยงานกันไปยาวๆเลยนะคะ คืนนี้
เย่เย่เย่
<laughs> วันนี้เราลุยงานกันยาวๆเลยนะคะ ประมาณ6 ทุ่มนะคะ วันนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ จะพ่นให้ทั่วๆใบนะคะ ทั่วๆเพื่อต้อนรับน้องเพลี้ยไฟอย่าให้เข้าไปไหนนะคะ เยอะด้วยนะคะ มาตรวจเจอเต็มใบไปหมดเลยนะคะ ทุกคน
มากกว่างวดที่แล้ว
ค่ะ
งวดที่แล้วไม่มากขนาดนี้
ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้รับรู้กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวทำงานก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย